นะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทย เขียนชำนาญงานสร้างสรรค์นะคะต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเรียนเรื่องแผนภาพความคิด ยังนึกออกไหมคะแผนภาพความคิดเป็นยังไง อ่ะดูนะคะเขาบอกว่าแผนภาพความคิดเป็นรูปแบบการจัดข้อมูล หรือความรู้นะคะเพื่อให้เห็นและเข้าใจภาพรวมอย่างชัดเจน แผนภาพความคิดมีหลายรูปแบบเรียนมาแล้วนะคะ นักเรียนเรียนตั้งแต่ใยแมงมุมแบบเปรียบเทียบแบบขั้นบันไดแบบโครงสร้างเรียนมาเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ นะคะครูจะให้นักเรียนทำงาน โดยให้ทำแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม นึกออกใช่ไหมคะเออเวลาทำแผนภาพความคิดเราต้องใส่หัวข้อเรื่องไปก่อนว่าจะทำเรื่องอะไรนะคะและเรียนจะแตกแยกยังไงก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมเนี้ยมันจะง่ายที่สุดและก็นักเรียนทำมาบ่อยด้วยตั้งแต่ชั้นป สาม ป สี่แล้วนะคะ ดูเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องต่อไปนี้ นักเรียนต้องอ่านและทำความเข้าใจนะคะ เรื่องไม่ยากเลยประโยชน์ของป่าไม้ นะคะ เขาบอกว่าป่าเนี่ยเป็นภาคขยายของต้นไม้เป็นภาคขยายก็คือเป็นพื้นที่ที่ใช้ขยายพันธุ์ไม้ต่างๆนะคะหลายชนิดเลยซึ่งอยู่ในป่า ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของต้นไม้จำนวนมาก นักเรียนเคยไปป่าใช่ไหมคะนักเรียนจะเห็นต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะเขาบอกว่าป่าไม้เนี่ยเปรียบเสมือนชุมชนของต้นไม้หลากหลายพันธุ์ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด นะคะนักเรียนสังเกตคำว่านานานะ ไม่ใช้ไม้ยมกนะคะต้องเขียนซ้ำว่านานานะคะเขาบอกว่าป่าไม้นี่มีต้นไม้เยอะแยะเลยหลายพันด้วยนะคะและก็ยังเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านานาชนิด ประโยชน์ของป่าทั้งทางตรงและทางอ้อมสามารถจำแนกได้ดังนี้นะคะทางตรงก็มีทางอ้อมก็มีซึ่งเราได้จากป่านะคะเรื่องต่อไปนะคะ นักเรียนดูแล้วก็ วิเคราะห์ไปด้วยนะคะเพื่อจะได้ไปทำแผนภาพความคิด เขาบอกว่า หนึ่งเลย เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารนะคะ เพราะว่าต้นไม้จำนวนมากทำให้ฝนตกลงมา และรากก็จะดูดซึมซับเอาน้ำเนี่ยลงดินนะคะ ไหลซึมลงไปตามห้วย ลำธาร คลอง แม่น้ำ ทำให้มีน้ำไหลตลอดปี เห็นไหมคะ เออ นี่คือป่าเป็นต้นกำเนิดของน้ำนะคะ ข้อสองนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศนะคะ ทำให้เกิดความชุ่มชื้น ควบคุมสภาวะอากาศ ทำให้ฝนตกตามฤดูกาล ไม่เกิดความแห้งแล้ง เห็นไหมคะ มีป่าไม้ก็ทำให้ฝนตกนะคะ พอฝนตกแล้วอากาศก็ชุ่มชื้นนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ อ่ะ สามนะคะ ช่วยป้องกันการกัดเซาะจากน้ำฝนหรือพายุ ช่วยบรรเทาความรุนแรงของน้ำ ทำให้บ้านเรือนรอดพ้นจากอุทกภัย อุทกะนะคะ แปลว่าน้ำ เพราะฉะนั้นอุทกภัยก็คือภัยที่เกิดจากน้ำท่วมนะคะ เพราะว่ารากของต้นไม้เนี่ยมันจะยึดดินเอาไว้นะคะ มันก็เลยป้องกันการกัดเซาะของน้ำ ต่อไปนะคะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ป่า สัตว์ป่านานาชนิดเลยนะคะ มันก็ต้องอาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมคะ เขาบอกว่าถ้ามีป่าแล้วมีสัตว์เยอะๆเนี่ย มันจะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าแห่งนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีอาหารนะคะ สัตว์ป่าได้อาหารจากป่านะคะ นอกจากนั้นยังเป็นที่รวมของสัตว์ป่าและพืชพันธุ์จำนวนมาก เป็นแหล่งให้มนุษย์ศึกษาหาความรู้ นะคะ เวลาเราไปเที่ยวป่าเนี่ยคะ เราก็ไปดูป่า ดูสัตว์ ดูพันไม้นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ข้อห้านะคะ เป็นแหล่งอาหาร ยารักษาโรคนะคะ มนุษย์เนี่ยรู้จักหาอาหารจากป่านะ นักเรียนดูข่าวเห็นไหมคะ เข้าป่าไปหาอะไร หาเห็ดนะคะ หาหน่อไม้ แล้วก็หาผลไม้ป่าด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีการไปล่าสัตว์เล็กๆมาเป็นอาหารนะคะ บางคนก็ยังหาสมุนไพรด้วยนะ เพราะสามารถรักษาโรคได้นะคะ คนที่ไปหาสมุนไพรนี่เขาต้องมีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรด้วยนะคะ ว่าสมุนไพรชนิดนี้มันสามารถรักษาโรคอะไรได้นะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่า ป่านี่ยังเป็นแหล่งผลิตไม้นะคะในป่ามีเยอะแยะเลยไม้สารพัดนะคะไม้สักไม้เต็งไม้ลังไม้มะค่าไม้ประดู่นะคะซึ่งสามารถเอามาสร้างบ้านก็ได้นะคะหรือมาทำผลิตภัณฑ์พวกเฟอร์นิเจอร์หรือกระดาษหรือถ่านหุงต้มนะคะกระดาษที่เราใช้กันเนี่ยนะมันก็ทำมาจากไม้นะคะเอาเยื่อไม้มานะคะเขาถึงบอกว่าใช้ประหยัดก็ต้องกระดาษก็ต้องใช้ให้ทั้งสองหน้านะคะเพราะถ้าอีกหน่อยแล้วนี่ป่าไม่มีกระดาษก็จะไม่มีด้วยนะคะ แล้วก็ยังทำถ่านไปตัดไม้มาเผาทำถ่านนะคะใช้ในการหุงต้ม ข้อเจ็ดนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะผู้คนจะเข้าไปศึกษาธรรมชาติชมความสวยงามของน้ำตกภูเขาแล้วก็ดอกไม้ป่านานาชนิดนักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่าในป่าเนี่ยต้นไม้สูงๆก็เยอะนะคะ ต้นไม้เหล่านั้นมันต้องแย่งกันเพื่อจะหาแสงแดดให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครสามารถโตได้เจอแสงแดดก็จะต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขานะคะซึ่งบนต้นไม้เหล่านั้นก็จะมีพืชชนิดอื่นอาศัยอยู่ด้วยเช่นอะไรคะพวกเฟิร์นพวกกล้วยไม้นะคะก็จะอาศัยเกาะอยู่ตามต้นไม้เหล่านี้ด้วย นี่คือของประโยชน์ของป่าไม้นะคะ อ่ะครูให้นักเรียนดูแล้วเนี่ยนะ ครูสามารถให้นักเรียนวิเคราะห์แต่ละข้อไปได้นะคะ เอาละทีนี้จะเป็นงานที่ครูจะให้ทำนะคะนักเรียนอ่านเนื้อเรื่องที่ครูให้นะคะ แล้วก็ สรุปเรื่องของป่าไม้ เอามาเขียนในรูปแบบของใยแมงมุมนะคะนักเรียนก็จะต้องไปทำในกระดาษใบงานหรือใครไม่มีใบงานก็ทำเองในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ ทำได้เลยที่ครูไม่ทำในสมุดเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่พอเนื้อที่มันน้อยนักเรียนก็ทำรูปไม่สวยนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนแผนภาพความคิดได้จากหนังสือพวหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะแต่นักเรียนต้องอ่านเนื้อเรื่องที่ครูให้ทั้งหมด นะคะจำได้ใช่ไหมคะ อ่ะครูให้ดูตัวอย่างนะคะนักเรียนก็เขียนลงไปก่อนเลยประโยชน์ของป่าไม้ และเรียนก็แตกออกไปนะคะ เอาหัวข้อย่อยไปก่อนและหัวข้อย่อยแต่ละข้อมันมีไหม นักเรียนดูนะคะครูให้มาเห็นไหมครูบอกว่าครูเอาข้อหนึ่งเลยนะเป็นแหล่งท่องเที่ยว นักเรียนก็ต้องแยกให้ดูว่าไอ้แหล่งท่องเที่ยวในป่าเนี่ยมันทำอะไรบ้างเห็นไหมคะครูแยกว่า ไปชมธรรมชาติก็ได้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ไปส่องดูสัตว์ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวไหมคะปีนเขาก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวจากป่า ไปเที่ยวน้ำตกก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะคะเดี๋ยวนี้ยิ่งมีล่องแก่งอะไรด้วยนักเรียนก็ใส่ลงไปนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องแตกแยกมาครบแบบครูที่มีลูกศรไว้ให้ก็ได้ แต่นักเรียนก็ต้องเลือกว่าแต่ละข้อที่ให้มา นักเรียนสามารถแยกเป็นหัวข้อย่อยอะไรได้ก่อนเป็นหัวข้อย่อยซึ่งหัวข้อย่อยนี้ก็ต้อง คลุมนะคะคลุมที่เราจะแตกข้อย่อยไปได้ นะคะ งานชิ้นนี้ครูให้ทั้งแผนภาพความคิดและให้คะแนนคิดวิเคราะห์ด้วยนะคะถ้านักเรียนทำนักเรียนจะได้งานสองชิ้นเลย นะคะ นักเรียนคงทำได้นะคะไม่ยากเกินไปนะคะ อ่ะได้ดูตัวอย่างแล้วนะครูก็คิดว่านักเรียนไปทำให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งงานมาให้ครูนะคะครูให้นักเรียนใช้สี เขียนวงกลมเขียนสี่เหลี่ยมเขียนลูกศรได้นะคะแต่ตัวหนังสือต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะ นักเรียนต้องเอาแต่ใจความสำคัญมาเขียนนะคะแล้วก็เอาความสั้นๆใส่ลงไปว่ามันมีอะไรบ้าง เขียนแผนภาพความคิดเป็นใช่ไหมคะ อ่าวันนี้ครูก็ขอ